สามกลุ่มอาหารต้องห้ามยิ่งกินยิ่งแก่ สวัสดีค่ะ อ้อมเฮลตี้นี่คะช่องนี้แนะนำเกี่ยวกับการรักษาสิวดูแลผิวชะลอวัยแนวธรรมชาติบำบัดนะคะ วันนี้อ้อมจะบอก สาม กลุ่มอาหารต้องห้ามยิ่งกินยิ่งแก่ถ้าอยากแก่ช้าก็ให้กินน้อยๆนะคะ อ้อมศึกษางานวิจัยของต่างประเทศนะคะ จากในเว็บไซต์ด้วยนะคะ แล้วก็ในหนังสือด้วยนะคะ หนังสือนะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ เทโลเมียร์ถอดรหัสความอ่อนเยาว์สร้างอายุยืนยาวค่ะสำหรับอาหารนะคะที่จะบอก สาม กลุ่มต่อไปนี้นะคะ คือไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้ผิวแก่ช้าร่างกายเสื่อมโทรมช้านะคะ ก็ให้กินน้อยลงกว่าเดิมเนาะงานวิจัยที่เขาทำนะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับเทโลเมียร์นะคะ ซึ่งเทโลเมียร์นะคะ เขาจะเป็นปลอกหุ้มปลายโครโมโซมนะคะ เป็นกุญแจแห่งการที่จะมีสุขภาพแข็งแรงอ่อนเยาว์นะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกค่ะอาหารกลุ่มแรกนะคะ ที่ยิ่งกินยิ่งแก่ก็คืออาหารที่ทำให้ร่างกายอักเสบค่ะ เพราะว่าถ้ามีการอักเสบในร่างกายค่ะ จะทำให้เทโลเมียร์เสียหาย คือจะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ มันแก่ลงเสื่อมวัยนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกเลย อาหารกลุ่มที่สองนะคะ ที่ยิ่งกินยิ่งแก่ก็คืออาหารที่ทำให้ร่างกายเครียดจากการเกิดการออกซิเดชันค่ะ ร่างกายของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ จะเกิดการออกซิเดชันอยู่ตลอดเวลาเนาะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในร่างกายนะเราเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมค่ะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในร่างกายนะคะ มีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานอย่างเช่นเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานเป็นต้นนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเปลี่ยนอาหารเป็นหน่วยที่มันเล็กลงเพื่อจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเนาะ การเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจากอนุมูลอิสระมากเกินไป จะทำให้เซลล์มีอายุที่สั้นลงและเสื่อมเร็วขึ้นค่ะทำให้ร่างกายค่ะเขาต้องสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนเซลล์ที่ตายไปแล้วนะคะ อาหารกลุ่มที่สามที่ยิ่งกินยิ่งแก่ก็คืออาหารที่ทำให้ร่างกายเกิดการดื้ออินซูลินค่ะ อินซูลินเนี่ยนะคะเขาถูกสร้างขึ้นในตับอ่อน เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายควบคุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่ค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินนะคะ เป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถนำอินซูลินไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่งผลให้ร่างกายต้องใช้อินซูลินมากกว่าปกตินะคะ ในการลำเลียงกลูโคสนะคะ กลูโคสก็เป็นน้ำตาลประเภทหลักที่พบได้ในกระแสเลือดของเราเนี่ยนะคะ กลูโคสจะถูกเก็บเป็นพลังงานหรือเอาไว้ใช้ในตอนหลังในยามฉุกเฉินที่เราไม่มีอะไรจะใช้นะคะ ร่างกายแบบไม่มีแล้วเนาะ ภาวะดื้ออินซูลินนะคะ มีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานประเภทที่สองนะคะ แล้วก็มีผลทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วนะคะ ผิวแก่ก่อนวัยเนาะ อาหารที่ยิ่งกินยิ่งแก่ที่บอกไปในสามกลุ่มข้างบนเนี่ยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารผักทอดนะคะ พวกอาหารทอดที่น้ำมันท่วมๆอะค่ะ พวกนี้มันทำให้ร่างกายอักเสบได้มากๆ เพราะว่ามีทั้งความร้อนแล้วก็น้ำมันที่ไม่ดีกับร่างกายเนาะ มีสารอนุมูลอิสระเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายแก่ผิวแก่ค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือกลูโคสแล้วก็คาร์โบไฮเดรตฟอกขาวนะคะ อย่างเช่น ขนมปังขาว ข้าวขาว พาสต้า ลูกอม น้ำหวาน น้ำผลไม้ พวกของหวานน้ำหวานเนี่ยค่ะ มีผลทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วนะคะ ผิวแก่ก่อนวัยได้เร็วมากๆค่ะสามนะคะ ก็คือไขมันทรานส์นะคะ อย่างเช่นพวกเบเกอรี่ฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนาะข้อที่สี่นะคะ ก็คือเนื้อสัตว์นะคะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่เขามีการฉีดเร่งฮอร์โมนให้สัตว์นั้นโตเเร็วๆมาเป็นอาหารของเราได้เร็วนะคะ ข้อที่ห้านะคะก็คือนมวัวนะคะ เพราะว่านมวัวมันเป็นอาหารของวัวอยู่แล้วไง มันไม่ใช่อาหารของคน แล้วเขาก็เป็นเมือกมันนะร่างกายของเราย่อยอาหารพวกนี้ได้ยากมากๆนะคะ บางคนนะคะ ระบบย่อยไม่ดีไม่สามารถย่อยนมวัวนะคะ ได้หมดถึงเขาจะเป็นของเหลวก็ตามนะคะ แต่เขามีความมีเมือกมันสูงนะคะ แล้วก็ร่างกายของมนุษย์ย่อยนมวัวได้ยากนะข้อที่หกนะคะก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างมือเช็ดแผลอะไรเงี้ยแต่เป็นแอลกอฮอล์ที่เรากินเพื่อความมึนเมาเนี่ยนะคะ พวกนี้ก็คือทำให้ร่างกายเสื่อมแล้วก็แก่ก่อนวัยได้ด้วยเหมือนกันเนาะข้อที่เจ็ดนะคะก็คืออาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะ ใกล้ตัวเราเลยก็คือพวกขนมถุงขนมซองนะคะมาม่าเนาะหรือว่าอาหารที่มีรสเค็มจัดนะคะ บางทีคนไทยอ่ะติดรสเค็มโดยที่ไม่รู้ตัว ข้อที่แปดนะคะเป็นของที่อ้อมชอบมากๆก็คืออาหารแปรรูปนะคะพวกลูกชิ้นไส้กรอกต่างๆพวกแฮมต่างๆเนาะอาหารทั้งหมดที่บอกไปนะคะไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะคะว่าคุณอยากให้ตัวเองแบบผิวแก่เร็วแค่ไหนนะคะทั้งหมดเนี่ยที่บอกไปก็คือนำมาเตือนทุกคนนะคะว่าถ้าอยากให้ผิวแก่ช้านะคะไม่แก่ก่อนวัยนะคะก็ควรจะกินให้น้อยลงนะคะเพราะอาหารพวกนี้ที่บอกไปอ่ะอย่างแรกมันไม่ได้ดีกับสุขภาพในระยะยาวอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็ไม่ได้ดีกับสุขภาพผิวของคุณด้วยนะคะเพราะในงานวิจัยที่อ้อมอ่านนะคะก็คือเขาก็ทำการวิจัยออกมาแล้วนะว่ามันส่งผลผิวแก่นะคะร่างกายเสื่อมสภาพจริงๆเนาะก็จากเล่มนี้นะคะวันนี้ก็เอามาเตือนกันนะคะเพื่อว่าจริงๆที่เราพยายามหาสกินแคร์อะไรต่างๆมาโปะที่หน้ามาทำหลายๆอย่างกับใบหน้ากับผิวของเรานะคะไม่อยากให้ผิวแก่เร็วต้านริ้วรอยนู่นนี่นั่นนะคะแต่จริงๆมันอาจจะมาจากข้างในกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในปากของเราใส่เข้าไปในร่างกายของเราแล้วมันส่งผลออกมาที่ผิวของเราก็ได้นะคะเป็นความหวังดีของอ้อมนะคะที่อยากให้ทุกคนประหยัดค่าสกินแคร์แล้วก็กลับมาดูแลให้สุขภาพดีสุขภาพก็จะดีด้วยแล้วก็ผิวก็จะดีในระยะยาวด้วยเนาะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพราะคลิปหน้าอ้อมจะบอกอาหารที่ยิ่งกินยิ่งหน้าเด็กค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขออวยพรให้กับทุกคนที่ตั้งใจลงมือทำนะคะก็จะมีผิวที่เรียบเนียนและกระจ่างใสแล้วก็แก่ช้าไปด้วยกันค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปแล้วค่ะบ๊ายบาย